รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการแสงธรรมวันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่หกในเทศกาลปัสกานะครับ พระศาสนจักรยุคแรกเน้นเรื่องการได้รับพระจิตเจ้าอย่างชัดเจนตอนนี้เราอยู่ช่วงปัสกานะครับก็หมายความว่าอัครสาวกเริ่มออกเทศสอนพระศาสนจักรเริ่มตั้งขึ้นมา พระศาสนจักรยุคแรกเน้นเรื่องการได้รับพระจิตเจ้าอย่างชัดเจนวันนี้เมื่อนักบุญเปโตรและยอห์นเริ่มแพร่ธรรม ในแคว้นสมาเรีย งานแรกคือการปกศีรษะเพื่อประทานพระจิตเจ้าแก่ผู้ที่ได้รับศีลล้างบาปแล้ว เราถือว่าเป็นการชัดเจนอย่างยิ่งที่พระศาสนจักรยุคแรกมีศีลล้างบาป และศีลกำลังเรียบร้อยแล้ว ชาวยิวในกรุงเยรูซาเล็มหลังจากตรึงกางเขนพระเยซูเจ้าแล้วยังเอาหินขว้างสังฆานุกรสเตเฟนจนถึงแก่ความตายเป็นมรณสักขีองค์แรก แล้วอย่างนี้การแพร่ธรรมจะดำเนินต่อไปในกรุงเยรูซาเล็มได้อย่างไร แม้คริสตชนจะไม่ยอดท้อและยอมตายเป็นมรณสักขีเพื่อรักษาความเชื่อ ในองค์พระเยซูเจ้า แต่พวกเขาก็เริ่มเบนเข็มการแพร่ธรรมขึ้นเหนือดูจะก้าวหน้ากว่าในเวลานี้ อยู่เยรูซาเล็มเอาหินคุ้มสเตเฟนเบียดเบียนก็ขึ้นเหนือไปที่แคว้นสมาเรีย เหนือแคว้นยูเดียที่กรุงเยรูซาเล็มตั้งอยู่คือแคว้นสมาเรียดินแดนที่ชาวยิวไม่คบค้าสมาคมด้วยแต่บรรดาอัครสาวกกลับเข้าไปดังที่ครั้งหนึ่งพระเยซูเจ้าเคยทรงประทานน้ำทรงชีวิตให้แก่หญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำของยาโคบ และชาวเมืองได้เชื่อในพระองค์จนขอให้พระองค์ประทับอยู่ในเมืองของเขาต่อไปอีกสองวัน ทั้งทั้งที่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของพระเยซูเจ้าพระองค์ประทับกับเขา หัวหอกที่เข้าไปแพร่ธรรมในสมาเรียครั้งนี้ไม่ใช่อัครสาวก แต่เป็นสังฆานุกรที่ชื่อฟิลิป ท่านสามารถกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ทำให้ผู้คนมีความเชื่อในพระเยซูเจ้าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเพราะท่านเป็นเพียงสังฆานุกร ไม่ใช่อัครสาวก เรื่องของท่านเด่นที่สุดก็คือการที่พระจิตเจ้าให้ท่านเดินทางลงใต้ท่านก็แพร่ธรรมในสมาเรียเป็นหัวหอกนะครับโปรดศีลล้างบาปให้กับคริสตชนแล้วเปโตรกับยอห์นได้ข่าวว่าเออที่นั่นมีคนกลับใจเยอะก็ขึ้นไปดูแล้วถามว่ารับศีลกำลังหรือยังมีการปกพระจิตไหม ผู้คนบอกปกพระจิตอะไร เปโตรกับยอห์นก็เลยปกศีรษะประทานพระจิตเจ้าอันเป็นศีลกำลังให้แก่เขา แต่ว่าสังฆานุกรฟิลิปที่ทำงานในแคว้นซามาเรียครั้งหนึ่งพระจิตเจ้าดลใจเขานะครับเขาบอกว่าพระจิตเจ้าได้ดลใจให้ท่านเดินทางลงใต้ผ่านเยรูซาเล็ม นะครับไปที่ กาซาปัจจุบันคือฉนวนกาซามันเป็นดินแดนที่เชื่อมระหว่างแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์กับทวีป แอฟริกาคืออียิปต์นะครับไปที่กาซานะครับ อันเป็นรอยต่อแผ่นดินอิสราเอลกับแผ่นดินอียิปต์ไปให้ทันรถม้าของขันทีชาวเอธิโอเปียที่เดินทางมาไหว้พระที่กรุงเยรูซาเล็มเพราะมีเรื่องไม่สบายใจ ท่านไม่ได้นับถือศาสนายิวแต่คงเคยได้ยินเรื่องราวในพระวิหารของชาวยิวพระยาเวห์ของชาวยิวและการถวายเครื่องบูชาเพื่อขอพรเสร็จธุระแล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่เอธิโอเปีย ฟิลิป มาพบตามคำดลใจของพระจิตเจ้าไปทันแล้วได้อธิบายพระคัมภีร์ให้ขันทีผู้นั้นซึ่งกำลังอ่านพระคัมภีร์อยู่ในรถม้าของตน แล้วก็โปรดศีลล้างบาปแก่ขันทีชาวเอธิโอเปียตามคำขอร้อง ของขันทีคนนั้น เป็นนั้นว่าพระศาสนจักรเผยแผ่ลงใต้ไปยังทวีปแอฟริกาได้สำเร็จเพราะเอธิโอเปียอยู่ในทวีปแอฟริกา บทอ่านในวันนี้พระศาสนจักรเผยแผ่ขึ้นเหนือ ไปยังแคว้นสมาเรีย การให้นักบุญเปโตรและยอห์นเดินทางขึ้นไปก็เพราะได้ข่าวว่ามีความก้าวหน้า ผู้คนกลับใจ การโปรดพระจิตเจ้าในศีลกำลังไม่ใช่หน้าที่ที่สังฆานุกรจะทำแต่เป็นหน้าที่ของอัครสาวก พระศาสนจักรเริ่มการโปรดศีลศักดิ์สิทธิ์และมีโครงสร้างพระศาสนจักรชัดเจนขึ้น บทอ่านที่สองยังนำมาจากจดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่หนึ่ง เราได้อ่านกันมาสี่อาทิตย์แล้ว ข้อเขียนเหล่านี้เป็นเหมือนการตกผลึกทางความคิดเป็นตะกอนของชีวิตที่นักบุญเปโตรได้ไตร่ตรองอดีตที่มีโอกาสได้สัมผัสองค์พระคริสต์เจ้า เห็นพระองค์หน้าต่อหน้า พระองค์ทรงพระชนมาชีพอยู่ในโลกสามสิบสามปีตลอดสามปีเทศสอนเปโตรได้ติดตามไปทุกที่ ได้ไตร่ตรองเหตุการณ์รับทรมานสิ้นพระชนบนไม้กางเขนและเสด็จกลับคืนพระชนชีพ ท่านเคยอาจจะเคยหุนหันพลันแล่นชักดาบออกฟันใบหูบ่าวของมหาสมณะขาดในวันที่ยามเฝ้าพระวิหารมาจับพระเยซูเจ้าในสวนมะกอก เคยรีบพูดออกไปว่าคนอื่นแม้คนอื่นจะทิ้งพระอาจารย์ไปหมดแต่ท่านจะไม่ทิ้งเลย แต่เอาเข้าจริงๆก็ปฏิเสธพระอาจารย์ก่อนไก่ขันไปถึงสามครั้ง ข้อเขียนในจดหมายของท่านกลับเป็นผู้ใหญ่ในพระศาสนจักรที่สุขุมรอบคอบบรรลุวุฒิภาวะทางความเชื่อ แล้วท่านเขียนในวันนี้เด่นสุด ว่าอย่างนี้ จงพร้อมเสมอที่จะให้คำอธิบายแก่ทุกคนที่ต้องการรู้เหตุผลแห่งความหวังของท่าน จงอธิบายด้วยความอ่อนโยนและด้วยความเคารพอย่างบริสุทธิ์ใจ เพื่อเมื่อท่านถูกใส่ร้ายผู้ที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของท่านตามคำสอนของพระคริสตเจ้า ก็จะต้องประสบความอับอาย หากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าการทนทุกข์เพราะทำความดี ย่อมดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำความชั่ว ท่านได้หวนกลับไปคิดถึงอดีตแล้วท่านถึงจะพูดประโยคนี้ได้เพราะเวลานั้นคริสตังถูกเบียดเบียน แล้วผู้คนก็อยากจะมาเป็นคริสตังมากขึ้น แล้วก็อยากจะรู้ว่าทำไมอ่ะทำไมพวกท่านถูกเบียดเบียนแล้วท่านยังรักษาความเชื่อไว้ได้ จงพร้อมเสมอที่จะให้คำอธิบายแก่ทุกคนที่ต้องการรู้เหตุผลแห่งความหวังของท่าน จงอธิบายด้วยความอ่อนโยนและด้วยความเคารพอย่างบริสุทธิ์ใจ เพื่อเมื่อท่านถูกใส่ร้ายผู้ที่กล่าวร้ายความประพฤติของท่านตามคำสอนของพระคริสตเจ้าก็จะต้องประสบความอับอาย หากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า การทนทุกข์เพราะทำดี ย่อมดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำความชั่ว ก็จะมีความทุกข์อยู่แล้วชีวิตเนี้ยแต่ทุกข์เพราะทำความดีก็ย่อมดีกว่าทนทุกข์เพราะทำความชั่ว บทพระวรสารของนักบุญยอห์นในวันนี้เป็นการเกริ่นถึงของประทาน อันประเสริฐที่พระเยซูเจ้ากำลังจะประทานมาให้แก่อัครสาวกและบรรดาคริสตชน เพราะเรามาถึงสัปดาห์ที่หกแล้วนะครับในเทศกาลปัสกาสัปดาห์นี้หมายความว่าสี่สิบวันแล้วหลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จคืนพระชนมชีพเราจะฉลองพระองค์เสด็จสู่สวรรค์ในอาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับฉลองพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ เมื่อพระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้วพระองค์จะประทานพระจิตเจ้าแก่เราทุกคนพระจิตเจ้าเป็นหลักประกันว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้า แม้พระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้วดังนั้นต่อจากนี้ไปเป็นยุคแห่งพระจิตเจ้าที่จะทรงผลักดันโลกให้ก้าวหน้า ใครไม่มีพระจิตเจ้าในชีวิตก็ไม่มีพระคริสตเจ้าในวิญญาณ การเป็นคริสตชนที่สมบูรณ์จึงต้องรับศีลกำลัง เพื่อพระคุณของพระจิตจะได้เต็มเปี่ยมในจิตใจ ดังที่นักบุญเปโตรและยอห์นไปปกมือประทานพระจิตเจ้าแก่คริสตชนในแคว้นซามาเรียที่อ่านกันในบทอ่านที่หนึ่งวันนี้ เปโตรกับยอห์นได้ยินว่าแคว้นซามาเรียมีคนกลับใจมากขึ้นไปดูที่มันมีอะไรเกิดขึ้นก็ไปถามว่าได้รับการปกพระจิตหรือยัง คนซามาเรียก็บอกว่ามีด้วยเหรอ เราได้รับแต่ศีลล้างบาปเปโตรกับยอห์นก็ปกศีรษะประทานพระจิตเจ้า หมายถึงศีลกำลังให้แก่คริสตชนที่รับศีลล้างบาปแล้ว พระศาสนจักรเริ่มต้นชัดเจนในเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์ศีลล้างบาปศีลกำลัง แล้วก็ชัดเจนในเรื่องพิธีกรรมแล้วครับ ปรากฏว่า พระเยซูเจ้าจะประทานพระจิตให้แก่เราและในวันนี้บทอ่านนักบุญยอห์นนะครับพระเยซูเจ้าทรงตรัสถึงพระจิตและนักบุญยอห์นก็อธิบายบอกว่าถ้าลูกไม่ได้รับพระจิตเจ้าลูกไม่มีทางเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าได้เพราะพระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนชีพมีพระจิตเจ้าและใครที่รับศีลล้างบาปในนามของพระเยซูเจ้าผู้กลับคืนชีพก็จะมีพระจิตเจ้าองค์เดียวกันกับพระเยซูเจ้าถึงจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ลูกไม่มีวิญญาณลูกก็ตายลูกไม่มีพระจิตในวิญญาณลูกก็ไม่มีชีวิตพระในชีวิต เพราะลูกไม่สามารถมีจิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าผู้เสด็จคืนพระชนชีพมีชีวิตใหม่ได้ ต่อจากนี้จะเป็นพลังของพระจิตเจ้าในชีวิตการแพร่ธรรมของบรรดาอัครสาวก และก่อกำเนิดพระศาสนจักรมาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ สัปดาห์ที่หก ไพเราะมากเลยครับฟิลิป บุกเข้าไปในซามาเรีย เปโตรกับยอห์นไปปกศีรษะเป็นหน้าที่ของพระสังฆราชโกสินทร์กำลัง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพระศาสนจักรก้าวหน้ามากขึ้นโดยกำลังจะมาถึงยุคของพระจิตเจ้าสัปดาห์หน้าเราจะสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นะครับก็ขอพี่น้องมีความเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้าและขอพระจิตประทับอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวิษณุธัญญาอนันต์นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้พี่น้องถึงข่าวคราวของสมเด็จพระสันตะปาฟรานซิสหรือข่าวคราวจากสันตสำนักนครรัฐวาติกัน และจากพระศาสนจักรท้องถิ่นในภาคพื้นเอเชียแล้วก็ประเทศไทยของเราถ้ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรานั้นผมยินดีที่จะมาคุยกับพี่น้องนะครับ ในโอกาสอีสเตอร์หรือว่าปัสกา ซึ่งเป็นจุดสุดยอดของความเชื่อของชาวคริสต์ เชื่อถึงพระเยซูคริสต์นั้น กลับคืนพระชนชีพอันนี้เป็นความหวังสุดยอดแล้วก็พวกเราที่เป็นศาสนิกชาวคริสต์ที่มีความเชื่อนี้หรือ หรือได้ติดตามคำสอนของพระเยซูคริสต์นั้นเราก็มีความหวังเมื่อจบชีวิตในโลกนี้แล้ววันหนึ่งเราก็จะมีชีวิตนิรันดรแบบเดียวกันอันนี้เป็นจุดสูงสุดของการฉลองปัสกา ชาวคริสต์ถ้าอยู่ๆเราคล้ายๆกับว่าคนเรานะครับ เหมือนกับว่า ถ้าเราอยากจะสอบคะแนนผ่าน สอบได้คะแนนดี แต่ขณะเดียวกันเราไม่ทำการบ้านเลยเนี่ย คล้ายๆกับว่าเราโกงหรือเปล่า เรา เราไม่ได้ออกแรงที่จะ ทำอะไรเลยแล้วเหมือนกับว่าเราไป ฉกฉวยอันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมในชีวิตเรา ฉะนั้น ในชีวิตคริสตชนนั้นทุกคนจะไปสู่เป้าหมายได้ ต้องออกแรง ช่วงการออกแรงเนี่ยพระเจ้าก็ไม่ได้เรียกร้องให้ทุกคนนั้นจะต้อง ทำข้อสอบชีวิตนี่ ตามทุกอย่างอย่างเคร่งครัดแบบ แบบที่เป็นข้อสอบสูงสุดซึ่ง อาจจะบอกว่าแต่ละบุคคลนั้นพระเจ้าจะ รู้ถึงความสามารถ รู้ถึงเรี่ยวแรงของแต่ละบุคคล ฉะนั้น ที่สำคัญสุดนั้นแต่ละบุคคลนั้นจะต้องใช้ความพยายาม ใช้ความสำนึก ใช้ความสามารถที่พระเจ้าประทานให้พระพรนานับประการในชีวิตที่เรามีนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง เจริญชีวิตตามที่เราเรียกง่ายๆว่าสิ่งที่เราเป็น ชีวิตที่เรามี แล้วก็ฐานะที่เราเจริญชีวิตอยู่เพราะแต่ละบุคคลนั้นมีสมรรถภาพหรือมีพระพรต่างๆของพระเจ้านั้นแตกต่างกัน ฉะนั้นเราถือว่าเป็นความรับผิดชอบ ที่เราจะต้องเจริญชีวิตในสิ่งที่เราเป็น และที่เรามี นะครับจึงตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ ฉะนั้นเวลานี้ใน มิติของศาสนาจักร จึง ให้ข้อคิดกับเราต่างๆเพื่อจะ มุ่งไปสู่การเดินทางไปสู่ชีวิตภายหน้าก็คือปัสกา กับพระเจ้าหรือว่าการ กลับคืนชีพพร้อมกับพระเจ้าที่เราเชื่อได้อย่างไร เพราะว่าพระเยซูได้มาทำเป็นแบบอย่างแล้ว ได้เกิดมาในโลกนี้และเจริญชีวิตเพื่อไถ่บาปมวลมนุษย์ตามความเชื่อของชาวคริสต์เป็นแบบนี้ ฉะนั้น เราจึงจะต้อง เจริญชีวิตตามคำสอนที่ให้ไว้ ในบรรยากาศณวันนี้นะครับ ก็เลยอยากจะให้เข้าคิดหลายประการทีเดียว พระวาจาพระวจนะของพระเจ้านั้น ในช่วง การที่เรียกว่า อดออมชีวิตนี้การเดินทางชีวิตฝ่ายจิตเนี่ย ศาสนาจักรจึงออกแบบการเจริญชีวิตนี้เป็นช่วงๆ การช่วงเทศกาลมหาพรตหรือการจำศีลภาวนานี้ ปกติแล้วจะทำประมาณ สี่อาทิตย์ แล้วก็หลังจากสี่อาทิตย์แล้วนี่จะเป็น อาทิตย์เขาเรียกว่าไฮไลท์หรืออาทิตย์ที่พีคที่สุดเนี่ย เป็นช่วงที่ระลึกถึง ชีวิตจริงๆของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในโลกนี้ แล้วในการที่มารับสภาพ เป็นมนุษย์ แล้วไถ่บาปมวลมนุษย์เนี่ย เป็นอย่างไร แล้วก็จบชีวิตอย่างไร แล้วก็กลับคืนชีพตามความเชื่อของเราอย่างไร ฉะนั้นการเดินทางแต่ละอาทิตย์เราจึงมีข้อคิดในภาคปฏิบัติมากมาย ตัวอย่างเช่น การที่จะเริ่มต้นจำศีลภาวนาในชีวิตนั้น ศาสนาจักรคาทอลิกนั้นเราเริ่มเรียกว่า พิธีรับเถ้า นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสำนึก รับเถ้าก็หมายถึงว่าจะนำใบลานหรือว่าใบใบพาล์มเนี่ยเอามาเผา ให้เป็นเถ้า แล้วก็จะใช้ที่ โปรยที่หน้าหน้าผากหรือว่าโรยที่ศีรษะ แล้วก็จะมีคำเตือนใจว่า ท่านนั้น มาจากฝุ่นดิน และชีวิตก็จะกลับกลายเป็นฝุ่นดินก็หมายถึงว่า ชีวิตมนุษย์นั้นไม่ยั่งยืน ต้องจบชีวิตต้องตายไป กระนั้นจึงมีข้อคิดมากมายนะครับ ข้อคิดก็คือบางคนก็เลยถอดใจโอ้ ชีวิตมนุษย์เราเป็นแค่นี้เองเหรอ เป็นแค่ฝุ่นดินแค่นี้เหรอฉะนั้นก็เลยปล่อยให้ชีวิตยิ่งไร้ค่าไป แต่ไม่ใช่ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส จึงได้ให้ข้อคิดเรื่องนี้อย่างดีมากถูกต้อง แม้ว่าชีวิตเราแลดูจะไม่มีค่า จะเป็นเพียงแค่ฝุ่นดินแค่นี้ แต่ว่าเป็นฝุ่นดินที่มีค่า เป็นฝุ่นดินที่อยู่ในพระหัตถ์พระเจ้า เป็นฝุ่นดินที่พระเจ้า จากพระคัมภีร์ได้เคย เป่าลมหายใจเข้าไว้หมายถึงประทานชีวิตให้
Perché la Quaresima
ชาวคริสต์ได้รับพิธีล้าง
non è il tempo per riversare sulla gente
ก็คือ กลับเป็น ลูกของพระเจ้า
inutili moralismi,
ฉะนั้นเราจึง
ma per riconoscere.
ภูมิใจ ในความเป็นมนุษย์ ที่เราเป็น เราเป็นบุตรพระเจ้าเราเป็นลูกพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เราจึงเจริญชีวิต ด้วย ไม่ใช่เป็นฝุ่น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไร้ค่า ฉะนั้นเราจึงมีศักดิ์ศรีสาจักรจึงสอนเราตลอดเวลาว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเราจำจำเป็นจะต้องเจริญชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี และอย่างมีค่า นี่เป็นการเริ่มต้นชีวิตของเรา แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าในการเริ่มต้นการเดินทางชีวิตฝ่ายจิตก็จะบอกตลอดเวลาว่าอย่าลืมนะ เราเป็นมนุษย์นั้น เราจะต้องเดินทาง ฉะนั้น จึงให้สัญลักษณ์ว่าเราเดินทางอยู่ในทะเลทราย แบบพระเยซูก็เหมือนกัน ต้องเดินทางใช้ชีวิตในที่สงัด ที่เปลี่ยว ฉะนั้นชีวิตเราอาจจะต้องมีระยะเวลาหนึ่ง ที่จะต้องหยุดพัก ที่จะต้องไตร่ตรอง จะต้องอยู่ในที่เปลี่ยว จะต้องที่ พูดง่ายๆว่าแม้ทางพุทธศาสนานี่ก็ มีเวลาที่ไปเขาเรียกว่าทำวิปัสสนาวิปัสสนาสมาธิเพื่อจะให้ชีวิตมันนิ่ง หยุดมีสติฉันใดฉันนั้น ชีวิตเราทุกคนก็จำเป็นมีช่วงที่นิ่ง ไตร่ตรอง ตราบใดที่เราอยู่เฉยๆ คิดเนี่ย เราอย่าลืมว่าชีวิตในโลกนี้มันมีมีทั้งความดีความชั่ว จิตของเราเนี่ยสำคัญ เราจะถูกหลอน มีเราจึงเชื่อว่าปีศาจมีจริง มันจะยุยงให้เรารู้สึกว่า เวลาเราหิวให้กินให้มากอะไรประมาณนี้ ยุยงให้เราจะต้องหลงตัวเองใฝ่ฟ้าฟ้าใฝ่คว้าหาอำนาจในชีวิตของเราเองอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ ในชีวิตของเรา จึงจะต้องรู้จักใช้การภาวนาอดออมแล้วก็ในการรู้จักให้กับผู้อื่นในการให้ทาน อันนี้ก็เป็นกุศโลบายที่เชื่อว่าทุกศาสนาก็ปฏิบัติแบบนี้นะครับ ฉะนั้น หลังจากนั้นแล้วหมายถึงว่าเราเดินทางในทะเลทรายก็จะเป็นข้อลำพึง จากนั้นในพระวาจาพระเจ้านำเราไปขึ้นภูเขาบ้าง การขึ้นภูเขาก็มีความคิดเหมือนกัน การพบสิ่งดีงามพบพระเจ้านั้น เราต้อง ขึ้นบนภูเขา สมัยก่อนนั้นนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าดั้งเดิมนั้น คนเชื่อว่าการประทับอยู่ของพระเจ้านั้น ต้องมี ฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินไหว หมายถึงว่าทำให้เราหวาดกลัว แต่บางคนก็ไปแสวงหาพระเจ้า บอกว่านี่ไงพระเจ้าประทับอยู่ ในสิ่งเหล่านี้ซึ่งแบบเดียวกันกับเรื่องราวของโมเสสรับบัญญัติสิบประการมาแต่ไม่ใช่ หรือว่าการอยู่บนพระเจ้านั้นพบพระเจ้านั้นจริงๆแล้วเราพบได้ ในความสงบ อย่างประกาศก ที่ได้พบพระเจ้า ในความสงบเงียบ ประกาศกเอลียา พบพระเจ้า ในความสงบเงียบ ฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้เราจึง ต้องมั่นใจว่า ชาวคริสต์ต้องมั่นใจว่าการที่พระเจ้าประทับอยู่กับเรานั้น เราต้องฟัง พระวจนะของพระเจ้าไตร่ตรองพระวจนะพระเจ้านี่เป็นการเดินทาง ต่อมาคำแนะนำพระวาจาของพระเจ้านั้น เราเองนั้นต้องการน้ำทรงชีวิต ฉะนั้นพระวาจาพระเจ้าจึง ให้เราได้ไปพบบ่อน้ำทรงชีวิตน้ำที่เราดื่มทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งเราเองก็ กระหายอีก แต่ว่าเราต้องแสวงหาชีวิตฝ่ายจิต ซึ่งทำให้เราอิ่มด้วยเหตุนี้ไงจึงมีพูดว่า แม้ว่าเรา เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตฝ่ายจิตเนี่ย การกินอาหารในโลกนี้ก็ไม่ต้องกินมากไม่ต้องทานมาก แต่ทานแต่น้อย เราก็รู้สึกว่าอิ่ม ฉะนั้นเราจึงสามารถควบคุมตัวเราเองได้ เราสามารถนิ่งได้อันนี้เป็นการเดินทางในชีวิต ชีวิตเราอาจจะมืดบอด ในพระวาจาพระเจ้าแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเช่นพระเยซูรักษาคนตาบอด แต่ว่าเป็นตาบอดทางร่างกายใช่ แต่จริงๆพระเจ้าอยากจะสอนเราหลายเรื่อง เรื่องให้เราต้องพบ ความสว่าง ในทางสภาพจิตวิญญาณของเรา ฉะนั้นคนหลายคนนะครับ แม้เขาตาบอดแต่ใจเขาใสมาก เขามองเห็นโลกธรรม เขามองเห็นความสว่างทางจิตเป็นบุคคลที่ดีเป็นบุคคลที่เจริญชีวิตด้วย จิตวิญญาณ เป็นกำลังใจเขาฉะนั้นแม้บอดทางกาย ก็ไม่สำคัญถ้าคนนั้นอันตรายถ้าบอดทางหัวใจ และด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงอยากจะบอกเราให้เราเดินทางไว้ให้เห็นแก่นแท้ จริงๆของชีวิตเราอย่างแท้จริง นอกนั้นก็ยังมีเรื่องถึง ในพระวาจาของพระเจ้ายังมีเรื่องสอนเรื่องว่า ชีวิตที่ตายไป ต้องคืนชีพ ฉะนั้นบางทีเป็นเรื่องความเชื่อฉะนั้นแก่นแท้ของคริสตศาสนานั้นเป็นเรื่องของความเชื่ออย่างเดียว ฉะนั้นความเชื่อแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีพื้นฐานไม่ใช่เชื่อแบบงมงายแต่ว่าเชื่อเพราะว่าเรา เหตุผลเรามันไม่เพียงพอแต่ว่ามีประสบการณ์ชีวิตผ่านมาเป็นพันๆปี ที่ผู้ที่สัมผัสกับชีวิตสูงส่งในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้สัมผัสได้ว่าชีวิตหลังความตายนั้นชีวิตภายภาคหน้ามีจริงและนี่แหละ ก็คือปัสกาที่เรารอคอย ฉะนั้นแม้ว่าวันหนึ่งเราต้องตายจากโลกนี้ไป เราก็จะได้พบความหวังใหม่ในพระเจ้า เป็นความ ที่เรียกว่า เราเกิดใหม่อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดนิรันดร์ด้วยเหตุนี้จึงบอกว่า ปัสกาหรืออีสเตอร์เนี่ยสำหรับชาวคริสต์นั้น จึงเป็นสุดยอด ฉะนั้นคนเราบางทีคนหนึ่งนะครับ ถ้าเราขังร่างกายเราไว้ในคุกหรือในอะไรก็ตามแต่บางครั้งถ้าคนนั้น จิตใจที่เขาผ่องใส ไม่สามารถที่จะขังหัวใจเขาได้ ฉะนั้นจิตใจของเราจึง ต้องสูงส่งกว่าวิญญาณของเราต้องสูงส่งฝ่า ฉะนั้นเรื่องชีวิตของ ชีวิตอมตะชีวิตหลังความตายนั้นเป็นความเชื่อที่เราต้องมุ่งไปสู่ อีสเตอร์หรือว่าปัสกา ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับ เรากำลังเผชิญปัญหาที่เรามีความทุกข์กันทั่วหน้า ปัญหาทั่วโลก แม้กระทั่ง ผู้นำระดับโลกเขาให้ข้อคิดมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่นผมคิดว่ามีคนพูดเยอะแยะมากมายในช่วงนี้ถ้าเราสามารถไปเปิดอ่านจะมีคนให้ ข้อคิดอะไรมากมายแม้กระทั่ง ผมจำได้ว่านักแสดงเช่นทอมแฮงค์ บิลเกต พูดอะไร พูดว่า จริงๆถ้ามาลำพึงกัน การเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นข้อคิดที่ดี คนทุกชั้น ไม่ว่าคนรวยคนจนไม่ว่าวัฒนธรรมใดคนที่จะเรียนสูงส่งแค่ไหนคนที่อยู่ประเทศอะไร คนที่จะเจริญชีวิตอะไรก็ตาม เราต้องวางพื้นฐานว่าเราเป็นมนุษย์ ที่เท่าเทียมกันหมด เพราะว่าโควิด สิบเก้า มันไม่ต้องใช้หนังสือเดินทาง มันเข้าไปทุกแห่ง เป็นความทุกข์ที่เผชิญกันทุกคน ทำให้เราต้องหยุดไตร่ตรองเป้าหมายชีวิตคืออะไร ผมเองจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าการเผชิญกับเรื่องนี้ จะนำเราไปสู่ ปัสกาอย่างไร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ